ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง วันนี้มาแบ่งปันสองต้นนะคะ นี้ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง เป็นไม้มงคล มีความหมายด้านการให้โชคลาภทางด้านทรัพย์สินและเงินทอง ต้นใหญ่นะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่สองค่ะ นี้ต้นที่สองค่ะ มีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหน ครอบครัวไหน ปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง จะช่วยส่งเสริมโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ อยู่ในกลุ่มฟิโลเดนดรอน มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้นะคะ โดดเด่นในเรื่องของความสวยงามด้วยใบที่เขียวสดขนาดใหญ่ จึงทำให้คนที่รักต้นไม้นิยมปลูกไว้เพื่อประดับตกแต่งบริเวณบ้านค่ะ มีความเป็นสิริมงคลตามชื่อ ที่จะช่วยเสริมบารมีให้ผู้ปลูกมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ นอกจากจะนิยมปลูกกันตามบ้านเรือนหรือที่พัก เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้านโชคลาภเงินทองแล้วนะคะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทองยังมักนิยมปลูกกันตามร้านค้า หรือตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการค้าขายให้เงินทองไหลมาเทมาด้วยนะคะ ทั้งสองต้นนี้แบ่งปันให้ต้นละ สามเก้าเก้า ค่ะ ค่าส่งต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ น้องโตกำลังสวยมีน้ำหนักพอสมควรนะคะ เพื่อนๆคงเข้าใจนะคะ ว่าการเดินทางของน้องไปหาเจ้าของใหม่ เขาจะคิดราคาตามน้ำหนักตัวของน้องค่ะ พอน้องบรรจุลงในกล่องน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ นี่คือน้ำหนักที่แท้จริงของน้องค่ะ ใบของน้องมีรอยตำหนินะคะ เพราะว่าที่บ้านบางครั้งก็มีเจ้าตั๊กแตนนะคะ แอบมาแทะใบ ใบจะมีตำหนินะคะ ตัวนี้ขาดนิดนึง ผู้ที่รับน้องไปทำใจนะคะ ใบที่รอยตั๊กแตนแทะนะคะ จะไม่เป็นอันตรายอะไรค่ะ เพียงแต่ดูแล้วมีตำหนิแค่นั้นเอง ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทองเป็นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ จะมีรากอากาศด้วยนะคะ รากอากาศหากเราวางไว้ที่บริเวณบ้าน เราอาจจะปล่อยให้เขาโผล่มานอกกระถางก็ได้ค่ะ ใส่ปุ๋ยเพื่อดูแลบำรุงรักษาต้นไม้นะคะ สองสาม เดือนต่อหนึ่งครั้ง โดยใช้ปุ๋ยละลายช้า หรือใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ โรยไปรอบๆทรงพุ่ม พืชตระกูลฟิโลเดนดรอนชอบดินร่วนนะคะ ใช้เพียงมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้ค่ะ หากดินในกระถางยุบลง เราก็เติมเพียงมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ เพื่อช่วยเก็บความชื้นในกระถางค่ะ หากเราต้องการเคลื่อนย้ายกระถาง รากอากาศที่โผล่พ้นออกมา เราอาจจะเก็บและม้วนไว้ในกระถางได้นะคะ หากเราปล่อยให้โผล่พ้นออกมา อาจจะทำให้รากมีความบอบช้ำได้ค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง ชอบน้ำปานกลางนะคะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง หากใส่กระถางและมีจานรอง หมั่นตรวจดูนะคะว่ามีน้ำขังอยู่ที่จานรองมากไปหรือเปล่า เพราะถ้าน้ำขังมากเกินไป จะทำให้รากเน่าได้ค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ไปวางไว้ที่ไม่มีแสงแดดจัดนะคะ เพราะหากโดนแดดจัดเกินไป จะทำให้ใบเหลืองได้ค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง ขยายพันธุ์โดยการตัดยกยอด นำยอดไปปักชำในวัสดุที่เตรียมเพื่อปลูกต้นอ่อนนะคะ แล้วต้นแม่ก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาหลายต้นค่ะ โดยเราเลือกต้นที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปค่ะ คุณสมบัติพิเศษของต้นเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง นอกจากเป็นไม้มงคลแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์เรื่องการเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ จะช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศที่เราหายใจเข้าไปนะคะ จะช่วยดักฝุ่นละออง เมื่อมองธรรมชาติของใบเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง ซึ่งเป็นสีเขียวใบใหญ่ จะทำให้เรารู้สึกสงบ สดชื่น หาไปปลูกกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย